ดูทะเลใต้งามเด้ ที่ข่อยไปไหม
บรรยากาศครับบรรยากาศทะเลมื้อนี้เขาอยู่ หาดทะเลบางแสนเนาะมื้อนี้ครับ เอฟ ซี โอ้ย อันนี้เป็นน้องจิตอาสาครับมาทำความสะอาดทะเลบ่นี่ นี่หยัง เป็นหยังได้หน่อยห้อง ถือหยังอ่ะ ไหนมันเป็นจังได
นี่แม่กระพุ้นอะไรตัวนึง
ฮะ
ดากมันมานั่งถือนี่มันมันเสียบดิมันไม่ผิดดินี่
นี่นะ
เออ
แมงกะพรุนเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นไอเนี้ย
ดากมันมานั่งถือซื่อนี่แหละ
เนี่ย
งานให้แล้วลูกเขา
มันมันเก็บ มันเป็นนางทับมันก็มีผิดนั่นแหละนั่นเสียบดากได้เลย
น้องนางครับบอก
มันนั่งลมพอดีมันยางมาลม
อืม
นั่งลงนี่บาดเดียวได้ผลเลยวะ
มันก็จะมาเล่น
มันมีผิดดิ
อ่าเพิ่นหนีจ่าเด็กน้อยมันตกใจมันเลยลง
เย้ บ่แม่มัน
แซ่บละห้องละวะ
นี่กับแม่นี่ มันหลาย
อู้นี่นะ
อืม เนี่ยแมงกะพรุนน่ะ
เฮามาเตะกินจังซี่นะเบิ่งปัดไปร้านเนื้อย่างเบิ่งเฮากินแหม
มันแสบมันแสบ นี่เราเพื่อนซอสแสบดัก
ของแท้
โอเค
เอาไปสัมผัสเอาสัมผัสน้องๆ
พวกนี้เขา พวกนี้เขาเป็นจิตอาสา
เขาก็อยู่ไทยลุงไอ้เจ้าสองคนอยู่น้ำกัน
นี่ครับ
มันเบิ่งผมกันนี่
กล้องไทยรออยู่
มันแค่เหี่ยวดูแขนผมเมื่อวานอย่างเดียวเลยนี่
เนี่ย
มันไหม
พี่ทอมมาพาไปสัมภาษณ์มา
ตอนร้อยจะแขนไปครับ
นี่ถามน้องจิตอาสา
เจ้าเบิ่งแขนไฟที่ก็ละสีไว้แต่ว่า
นี่ครับ ปาด
เขาทำอะไรกันเยอะเลย โอ้โห
นี่แต่ผู้สาวทำหน่อยครับสาวนักศึกษา
น้องๆจากมอะไรเนี่ยมาทำจิตอาสา
ทำอะไรกัน
มองบู
เป็นจิตอาสาเหรอครับ
อย่ามองข้ามอย่ามองข้ามคนนี้นี่ขยะเก็บไปทิ้งด้วย
กิจกรรมรับน้อง
ขยะของสังคมหรือเปล่า
เออ
และพี่ไม่ต้องรับเหรอ
รับไปแล้วค่ะ
อ๋อพี่รับไปแล้วนะครับ มาจากไหนกันครับ
มาบุรพา
มอบุรพา มอการบูล
เก็บจน สุดนู่นเลยเหรอครับ
มีทุกชั้นเลยครับ
ฝากติดตามด้วยนะช่อง YouTube ได้ออกแน่นอนนี่นี่
พากันไปดูแล้วกันนะครับ
เกี่ยว
บอกบอกเขาไปดูจักจะไปดูอะไรไม่มีใครได้ใส่เสื้อเลย
แทบหกล้อไฮโซสาวดั้มซิ่ง
โอ้ความดีครับทำความดี โลกต้องเห็นครับผม
นี่
โลกต้องเห็นแน่นอนว่า เราทำความดีวันนี้
น้องๆจากอยู่ปีไหนนี่อยู่ปีไหน
เป็นเป็นน้องปีหนึ่งทั้งหมดวะ
อีกปีหนึ่งครับ
เราเรามาทุกวันไหม
เฟชชี่ปีหนึ่ง
ปีหน้าก็เป็นปีสองใช่ไหม
ก็มาเฉพาะตอนที่มีกิจกรรมครับผม
อ๋อ
อันนี้ก็กิจกรรม เอ่อพาน้องๆมาทำความดี
เหมือนรับน้องไหม
ใช่ครับ มันเป็นรับน้องครับ
อ๋อ นี่ครับรับน้องที่สร้างสรรค์ครับ
ใช่กิจกรรม
ดีกว่าเอากันไปทรมาน
น้องมาทำ
แล้วปกติเขามีคนเก็บไหม
ปกติก็มีครับ เป็นเทศบาลครับแต่เก็บ
อันนี้คืออะไรทิ้งใช่ไหม
ยังไงก็เก็บไม่หมดครับ
ใช่
เพราะว่าคนบางแสนก็บางคนเขาก็จะมาเก็บกันเองด้วยครับ
คณะอะไร
รัฐศาสตร์ครับ
รัฐศาสตร์
คณะรัฐศาสตร์
มีแต่สาวๆครับสาวๆ นี่ก็จะเป็นช่วงๆเนาะ นี่ครับเป็นพิเศษหน่อย เท้าหื่น
เอาไม่เก็บขยะกับเขา
เก็บนี่ขยะสีชมพูนี่เก็บไปหนึ่ง
เก็บขยะแล้ว มืออยู่หน้ารถ
โอ้มีน้องๆน่ารักคณะรัฐศาสตร์ อาร์ตโกบรรหัน
ผมชอบเพลงเนอะ มันโมเมนมาเดี๋ยวผล
เอาอยู่ในคลิปแบบคือ
เอ๊ะตบมือตบมือ
เป็นไรครับ
ชมเชยชมเชย รับน้องแบบสร้างสรรค์
รับน้องแบบ
ถ้าหน่องมาเก็บขยะ
ขอบคุณน้องชื่ออะไรนะ
นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ใส่เกงชุดนอนไหมเนี่ย
เพราะว่าเมื่อคืนเห็นอยู่สี่แยกไง
หนูคนที่ไหนนี่
มีวาร์ปด้วย
ไอซีอะไรอ่ะไม่เห็น ฮะ
น้องมุกครับน้องมุก
ปิ่นมุก
เหยียบกันแล้วเนาะ
โอ้ยเห็นผู้สาวเหยียบน้องเลยบ่นี่
เหยียบหน่องเหยียบนุ่ม
แอมเอ้ย นี่แหละแอมเอ้ยเบิ้งเอานี่แหละนี่แหละว่าได้จงเลยครับ
อยากเป็นนักแสดง
กัญญวีนี่ น้องคนที่ไหน
เป็นคนสัตหีบ
อ๋อ
ทุกที่ไหมครับ
ที่ไหนก็คนค่ะ
เป็นทุกที่ไหม
ที่
อ่ะโอเคโอเค อ่ะ โอเคครับโอเคครับไป อันนี้คือการ
นี่ก็จะเป็น รับน้อง
อันนี้เขาเรียกรับน้องอ่ะ อันนี้มารับน้องใช่ไหม
รับน้องได้สองเมา เป็น เอ่อมันก็เหมือนขยะนะครับ พัดขยะขึ้นมานะครับทะเล น้องๆจากม.บุรพานะครับ
ไม่ใช่ไรผล ไหนลองทำดูนี่เอา เอาดู
มันต้องโกะคนละเทีย
ทำ
ทำอะไร
เป็นหมาแล้วนี่
เป็นหมาเดี๋ยวนี้
เออ
ทำแล้ว
เล็บลิ้นยาวๆ
มันได้แค่นี้
เอาลองแลบลิ้นแล้วหายใจดูดิ
หมอ มาเห็นตามคำสั่งหายบุมันหมา
ไม่ใช่หมาแลบลิ้นหายใจดู เออแล้วหายใจด้วย
หายใจแล้ว
สวยน่ารักครับน้องปีหนึ่งเฟชชี่เฟชชี่
เลยเดินขึ้นขวาเลยมียูให้น้องเดินขึ้นขวาเลย เดี๋ยวขึ้นมาก่อนขึ้นมาข้างล่างแมงกะพรุนเยอะวันนี้ ไม่ลงไม่ลงไปเก็บข้างล่างนะ ขึ้นข้างบนเลยขึ้นข้างบนเลย
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะ บางแสนใช่ไหม ตรงนี้ใช่บางแสน
ใช่ครับ
บางแสนนะครับใครอยากจะมาหานะครับ เอฟ ซี เอาให้ถึงหนึ่งพันคนดูนะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยแมงกะพรุนเยอะวันนี้
แมงกะพรุนนี่มันเป็นพิษใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยเด็กเด็ก หลานคนนึงวิ่งแล้วมาล้มทับแมงกะพรุนร้องไห้เลย มันคันเหรอ
เฟชชี่ กฎหมายกฎหมาย
ทีเด็ดเลยเสียดมเห็นไหม โซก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  ได้
เรื่องชาวลุ่มรวม
ถ่ายอะไรกันนะคะ
อยากดูตัวเองไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อคืนเห็นไปเที่ยวอยู่ อยู่ตรงแยก
กินมันสมๆเพื่อนมันคดเนาะกินอยู่ในขยะ
แมงกะพรุนมันขึ้นหลาย
อืม
น้องๆมอบุรพา
เมืองเอาครับมวนๆครับ
ไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่แหละได้มาคนนึงแล้วมันก็
น้องน่ารักครับ
เฮ้ยเสียดมไปเนี่ยเสียดม
อืม
เสียแดงๆไหมโซ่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 ยังไปสัมผัสด้วยนี่ กับเสือผมท่องอ่ะนะ ยังไปตามเสียดม
อ่าปกติก็จะเป็นเอ่อพวกชาวบ้านหรือว่าพวกเทศบาลที่มาดูแลความสะอาด
ไอ้
อืม
มันคือยังกับมาทันเบ็ดแต่ว่า
นั่นแหละ กินคือสมคืออัน น้ำส้มสายชูเพียวๆไหม เอาเบิ่งซ้ำนี่เนาะ เอฟ ซี ม่วนๆครับ
เฮ้ยมึงปิด
อืม อืม